ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่การแข่งขันนะคะ Leg Trimming Fantasia นะคะ มหกรรมการแข่งขันเหลาขานะคะ โดย Slimsafe Special Formula ครั้งที่หนึ่ง ปรบมือให้กับการแข่งขันของเราด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เปิ้ลเปิ้ลจะทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะ ขอเชิญสาวสวยอีกท่านหนึ่งดีกว่านะคะ มาเป็นสักขีพยานแล้วก็ทำงานร่วมกันในการแข่งขันนะคะ มหกรรมเหลาขาครั้งที่หนึ่งนะคะ โอกาสนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องโซบีโชติรสค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้กลับมาดูปรากฏการณ์การ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียกว่าปรากฏการณ์เลยนะคะ
ใช
เพราะว่าโซ่บีเนี่ยเคยได้ร่วมทำรายการตอนนั้นก็คือลดบริเวณหน้าท้องแล้วทีนี้ได้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่หนึ่งชั่วโมงทำให้หน้าท้องเราแบบว่ากระชับ
หน้าท้อง ค่ะเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะน้องโซบี
ใช่ แล้วครั้งนี้ก็ได้กลับมาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าภายในหนึ่งชั่วโมงใครจะได้เหลาขาให้มันเร็วๆ
นะคะ เราจะมาหาแชมป์เหลาขาเร็วๆกันด้วยนะคะแต่ก่อนอื่น
ใช่แล้วค่ะค่ะ ก่อนอื่นในวันนี้นะคะที่มาของการจัดงานในวันนี้วัตถุประสงค์ทั้งหมดนะคะ รายละเอียดต่างๆจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา ผู้คิดค้นโลชั่นสูตร Slimsafe นะคะ ขึ้นมาบอกกล่าววัตถุประสงค์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีจ้าเปิ้ลสวัสดีจ้าโซบี วัตถุประสงค์ของเราก็เพียงแค่ว่า สูตร Slimsafe เนี่ยเมื่อใช้ทาตรงไหนก็ลดตรงนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดมาช่วยเรานวด มันเสียเวลามันไม่ถูกหลักถูกกับอุปนิสัยของเรา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะชีวิตของเราคงจะไม่ไปร้านสปาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เราอาจจะนั่งอยู่ที่บ้านวันเสาร์อาทิตย์
นั่งดูทีวีนั่งว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นั่งดูทีวี ยกขาขึ้นมาแล้วก็นวดไปเรื่อยๆอ้าวหนังหนังเรื่องนึงจบเอ๊ะขาหายไปตั้งสองนิ้วอย่างเงี้ย มันน่าตื่นเต้นดีไหม
ค่ะ แต่ต้องนวดสองข้างนะคะอาจารย์เดี๋ยวลงไม่เท่ากัน
อ่ะ เอาเอาเป็นว่านวดข้างเดียวก่อนดีไหม
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามานวดกันข้างเดียวก่อน
นะไม่ใช่ให้ลองนวดข้างเดียวก่อนแล้วลองลองเดินดูว่าสองขานี่มันจะไม่เท่ากันนานขนาดไหน
อ๋อพิสูจน์
อ่ะ
พิสูจน์ทีละข้างเลยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกเขาก็จะบอกโอเคไม่ไหวแล้วสองขาไอ้ข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งมันเล็กกว่าไอ้ข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องนวดอีกข้างหนึ่งทันที
<laughs> นวดอีกข้างหนึ่ง
ต้องจัดการให้เท่ากันนะคะ
ครับ ครับวัตถุประสงค์ก็มีแค่นั้นนะครับก็คือว่าประสิทธิภาพมันชัดเจนอยู่แล้วผมว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันจำหน่ายไปยี่สิบเจ็ดประเทศนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็มีการนวดแข่งขันไปทั่วโลกนะครับก็เพียงแต่หลายๆคนก็บอกว่าไม่ไหวอ่ะถ้าจะลด แบบไม่ต้องให้คนนวดเนี่ยมันไม่มีเวลาไปหรอกนะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้มาแสดงให้เห็นเลยว่าทำเองได้เพียงทาพาเพรียวนะฮะนวดครั้งเดียวก็เพรียวทันใจให้ดูโอเคก็หมดหน้าที่ผมนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเปิ้ลแจ้งกติกาในการแข่งขันมหกรรมเหลาขาในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยว ครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีตอนบรรยายว่าเรื่องโอเค
ได้ค่ะก็คือบรรยายประสิทธิภาพของ Lotion Special Formula นะคะ Slim Safe เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าในงานอาจารย์พิเชษยังอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นคณะกรรมการในการดูแลการแข่งขันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เรามาทราบกติกาก่อนดีกว่านะคะว่าการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
Leg Trimming Fantasia เนี่ยมีกติกายังไงบ้างนะคะเนาะทุกคนจะมีไม้บรรทัดประจำ
ค่ะ
number ของแต่ละคนนะคะก็คือจะมีการกำหนดไว้สองจุดนะคะสำหรับขาที่ไม่เหลาก็สองจุดมีจุดบนแล้วก็จุดล่างนะคะแล้วก็
ค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเดียวกันทั้งสองข้างเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขาขาที่เหลานะคะก็จะมี mark ไว้เช่นเดียวกันก็คือ mark จุดเดิมของขาตำแหน่งเดียวกันนะคะก็คือจุดที่จุดบนกับจุดล่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเอาผลต่างนะคะจุดไหนมีส่วนต่างมากที่สุดนะคะแล้วเราก็จะได้แชมป์นะคะเหลาขาเร็วๆกันนะคะว่า
อือหือ ค่ะก็คือจะใช้จุดที่ลงเยอะที่สุดของ
ว่าเปอร์เซ็นต์ ลงเยอะที่สุด
ของผู้แข่งขันท่านนั้น
วัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็
ค่ะ
มูลค่าของรางวัลนี้สุดยอดจริงๆนะคะต้องเสียงปรบมือให้อาจารย์
เมื่อกี้ยังแอบคุยกันเลยตื่นเต้น
นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่แบบว่าส่งเสริมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของรูปร่างนะคะวันนี้เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะคะสำหรับแชมป์เหลาขาเร็วๆจะได้ของรางวัลอะไรบ้างคะน้องสวีเช็คของขวัญ
ค่ะ ค่ะก็จะได้รับ เช็คของขวัญมูลค่า หกพัน บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วไม่เท่านี้
จะได้รับผลิตภัณฑ์นะคะ ไปใช้ดูแลตัวเองเป็นระยะเวลา สามเดือน
สามเดือน
นะคะ โดยความถี่
สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหม มูลค่าเงินนะคะไปตีเป็นเงินนะคะสำหรับยี่สิบสี่ขวดสามเดือนนี้นะคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท
โอ้
โอ้อยากอยากได้
อยากอ่ะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยจุดนี้
เดี๋ยวเดือนหน้าสมัครดีกว่า
สมัครกันเลยนะคะ
นะคะเราเราเราจะมีการแข่งขันทุกเดือนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เปอร์เซ็นต์รองลงมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลที่สองมีผลิตภัณฑ์นะคะ Slim Safe Special Formula มอบให้นะคะ ห้าขวดค่ะ
โอ้
นะคะมูลค่านะคะ แปดพัน บาทค่ะ นะคะแล้วก็
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ไม่น้อยไม่น้อยเลยค่ะบอกว่าเรียกว่าคุ้มจริงๆนะคะสำหรับรางวัลที่สามก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
ได้ผลิตภัณฑ์นะคะ Slim Safe Special Formula สามขวดค่ะ มูลค่านะคะ สี่พันแปดร้อย บาทเป็นไงคะน้องสวี
ค่ะ ตื่นเต้นอยากอยากอ้วน
อยากอ้วนขึ้นมาแล้ว
อยากอ้วนแล้วก็ต้องอยากได้ผลิตภัณฑ์ด้วย
อยากแข่งขันนะคะโอเคพูดพูดอย่างนี้แล้วเขาอยากลุยแล้วอยากลงสนามแล้วตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเชิญนางแบบของเราเลยดีกว่า
นะคะ นางแบบของแต่ละท่านเลยนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะคุณชนิดาบุญทองค่ะเชิญเลยค่ะเดินมาเลยนะคะ
นั่งประจำที่หมายเลขของตัวเองได้เลยนะคะ
ค่ะหมายเลขสองนะคะคุณรุ่งนภาโถใสทองค่ะ หมายเลขสามนะคะ คุณชลธาศรีโคตรจันทร์ค่ะ หมายเลขสี่คุณสิริพรทะโทน หมายเลขห้าคุณพินพรมบุปผาค่ะ หมายเลขหกคุณพัชราพรคุ้มอยู่ค่ะ หมายเลขเจ็ดคุณจันเพนเจ้ากลดี หมายเลขแปดคุณรัชนีวังแก้ว และหมายเลขเก้าคุณจิราพรบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะและต่อด้วยหมายเลขสิบนะคะ คุณพุทธชาติคำก้อนค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดคุณกัญญารักษ์สุขเปรมจิตค่ะ หมายเลขสิบสองคุณณัฐินีจารุอเนกค่ะ หมายเลขสิบสามคุณลักษิกาชูสุวรรณค่ะ หมายเลขสิบสี่คุณสุภาวดีชูเกลี้ยงค่ะ หมายเลขสิบห้าคุณธนสรใจปลื้มค่ะ หมายเลขสิบหกคุณทัศนีลาดโลดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดคุณวิรันพัฒน์และวิพัสลาฉัตรค่ะ และหมายเลขสุดท้ายค่ะ คุณบัวทองอำนวยโคกศรีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบทั้งสิบแปดท่านค่ะ
ค่ะ
นางแบบพร้อมหรือยังคะ ขอเสียงนางแบบหน่อย
โอเคนะคะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกัน กองเชียร์พร้อมไหมคะ โอเค เริ่มนะคะ ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สู้สู้
โอเค เริ่มได้ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ไม่ไม่รู้จะมองคนไหนดีนะคะน้องโซบีค่ะ
ใช่ เพราะทุกคนแบบมุ่งมั่นมาก จะบอกว่าไม่ใช่แค่คนนางแบบที่นวดนะ คนดูก็ชะเง้อแบบลุ้นกันใหญ่เลย ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วกับขาที่นวดไปค่ะ
ก็รู้สึกกระชับดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้หวังไว้แค่ไหนคะ
ก็หวังมั่งค่ะ
หวังมาก ไม่เอาอะไรมากแค่หวังมากใช่ไหมคะ
<chuckles> หวังมั่งค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จีนก็ไม่เอาอะไรมาก เอาแค่รางวัลที่หนึ่งพอค่ะ
เห็นเอ่อตอนนวดนะครับ แล้วรู้สึกว่าลดครับ แล้วก็เอ่อผมวันนี้ตั้งใจ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า